ได้ผ่าอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ยหนีไปเลยเฮ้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 ย
อีเมย์มึงเล่นใหญ่ไปแล้ว อ๋ออ๋อพี่คะ
เฮ้ยคุณโทรโทรแจ้งตำรวจแล้ว
คะ โทรโทรโทรยังไงอะ
ก็มาถึงเก้าหนึ่งไง
อ๋อ
อย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นไม่ไม่ใช่ อย่า อย่าดิ้นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา เฮ้ยคุณอะไรของคุณเนี่ย
ขอโทษค่ะพอดีสะดุด
สะดุดอีกแล้วเหรอ
ช่วงนี้เข่าไม่ค่อยดีเจ็บ
เข่าไม่ดีเฮ้ย เอา ไปแล้ว ทำอะไรของคุณเนี่ยผมจับตัวมันได้แล้วเมื่อกี้
พี่ขอโทษก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มันก็ตื่นเต้นบ้าแบบตกใจอย่างเงี้ย
ช้าจังวะ เร็วเร็ว
เออ แล้วเพื่อนคุณอ่ะ
อ๋อเพื่อนเดี๋ยว
เออมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะพอดีว่าไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
แน่ใจนะครับคุณจะไปแจ้งความคนเอง
ค่ะเดี๋ยวจัดการเอง
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับ ครับหมวด อ๋อพอดีผมลืมโทรศัพท์ไว้ที่ห้องครับ
กูว่านะ ตอนนี้ทั้งตัวเราแม่งอยู่ในคุกเรียบร้อยแล้ว
ถ้าไม่โดนจับได้ก็ไม่ติดคุกหรอก
เชี่ยเมื่อกี้แม่งโคตรบ้าเลยมึง แล้วมึงจัดการได้ปะ
ได้ดิมึงอะ
กูเกือบซวยแล้วมึง นี่แล้วกูจะด่ามึงเรื่องนี้ด้วยมึงทำรอยรถกูโคตรใหญ่เลย
ฮะ รอยอะไรวะกูไม่ทำอะไรเลย
มึงอย่ามาแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะมึงยังมาจ้างคนวิ่งราวของจริงอีกกูเกือบตายกูวิ่งบนส้นสูงหัวกูเกือบทิ่ม ดีนะที่กูฉลาดอ่ะกูหาทางให้โจรแม่งหนีไปได้ไม่งั้นกูกับมึงซวยแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน โจรอะไรของมึงวะกูไม่ได้จ้างใครมาเลยนะเว้ย
มึงเอาดีๆ
รอยนั่นกูก็ไม่ได้ทำ
ฮะ
เชี่ย
แปลว่าเมื่อกี้ของจริงเหรอ มึงมึงน่ากลัวมาก มึงกูจะโทรแจ้งตำรวจไม่เป็น มึง มึงโทรไม่ได้อีกลืม
ผมต้องขอโทษด้วยครับที่ไม่ได้ของมา
อะไรนะ เอาของมาไม่ได้ แล้วมึงยังจะเอาค่าจ้างอีกเหรอ
มากกว่าทุกความเสียใจ ที่เคยได้เจอ ก็ไม่น่าไปไว้ใจ คนอย่างเธอ